โอ้เมฆ หมอกเต็มเขาเลย หมอกตอนเย็น ไปเลย ที่เดิมเลยเร็วๆรถมา วิ่งเลยวิ่งเลย เร็วเลยลูก เร็วๆรถมา มานี่มานี่มาฝั่งนี้มาแม่นี่ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ มามาทางนี้โอ้โห น้ำลายอะหยดทำไมมาทางนี้ลูกมา มาฝั่งนี้เร็ว รถมารถมาเห็นไหม นี่บอกรถมารถมา รถมารถมา ตรงไหนว่ามาให้ลิ้นดำอ่ะ ไหนมาให้ลิ้นดำว่า อ้าว นึกว่ามาแต่ลิ้นดำ หึ มาจากไหนเนี่ย อ่ะลูกอ่ะอ่ะอ้วนเอาไปก่อนอ้วนเอาไปก่อน อ้วนเอาไปก่อนโอ้โหนะเป็นเพศเนี่ยเอานี่ไม่เอาล่ะ เอาเอา นี่ เอาไปเร็ว ไปเร็ว ลิ้นดำมาทางนี้ ลิ้นดำมาทางนี้ ลิ้นดำมาทางนี้อ้วนเอานู้น เอาทุ่งเดียวพออ้วน อ้วนเอาทุ่งเดียวพอ ไป ไปเลย ทุ่งเดียวพอนะลูกนะ รถนะ รถนะ อ่ะ มันไม่น้อยหรอกลูกเท่ากันแม่ตักเท่ากันทุ่งมันใหญ่เฉยๆอือหือ รถนะ ระวังรถนะ อ้วนมันกลัวได้ทุ่งน้อยเนี่ยลิ้นดำ กลัวแม่ให้ลิ้นดำเยอะ ให้เท่ากัน ตักเท่ากันแหละ พอไหมลูก ลิ้นดำพอไหม น่าจะไปแล้วนะเนี่ยมืดแล้ว แม่จะไปแล้วมืดแล้ว แม่มืดแล้ว หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลือแปดถุงเอง เหลือแปดถุง ลิ้นดำมาไปอีกถุงนึงอะ ลิ้นดำไม่เคยอิ่มเลยสักวันถุงเดียวอะ นะลูกอะลิ้นดำอีกถุงอะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนมา อ่ะลิ้นดำอีกถุง เร็วๆแม่ให้ถุง วิ่งตามน้ำลายเฮ้ยเลย ให้ค่าเหนื่อยถุง นี่จะไปแล้ว ขับรถเนาะพ่อคุณเอ้ย กินข้าวลูกกินข้าวแม่ไปแล้ว นี่อ้วนมาแย่งนี่อ้วนมาแย่ง แม่ไปแล้ว ไปแล้ว อ้วนมันมามันกัดเอา ตัวมันยิ่งใหญ่อยู่ ดูเขา มีแตะหมอกเต็มเลยเย็น มามีแตะหมอก เสียงรถไอ้คนนั้น ไปยันไหนแล้วเสียงยังดีอยู่เลย ได้กินแล้วกลับไปลูกเดี๋ยวรถเหยียบ